สวัสดีเพื่อนสมาชิกครับ คลิปนี้คลิปแก้ไขนิดนึงครับ คลิปแก้ไขเลขเด่นฮานอยนะครับของวันที่ ยี่สิบเอ็ด วันศุกร์ครับสุดสัปดาห์ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมช่วงนี้ก็น่าจะเป็นช่วงบ่ายแล้วนะครับเมื่อเช้าอาจารย์สรุป ไปผิดพลาดนิดนึงครับตอนท้ายนะในการเทียบชนกัน สรุปแล้วถ้าย้อนกลับไปดูคลิปก่อนหน้านี้นะครับเด่นบนเนี่ยเราใช้หลักหน่วยนะครับบวกสี่ สี่ หนึ่งคงที่ถูกไหมครับ ที่คำนวณล่าสุดก็คือหกบวกสี่ได้สิบเลขหน่วยของเลขสิบก็คือเลขศูนย์ ศูนย์บวกสี่ได้สี่ สี่บวกหนึ่งได้ห้าครับได้เลขศูนย์เลขสี่เลขห้า นี่ถูกต้องนะครับ เด่นบนเราถูกต้องได้เลขศูนย์เลขสี่เลขห้านะครับย้ำอีกครั้งครับวันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม แก้ไขครับแต่ยังไม่แก้ไขตรงนี้นะครับจะแก้ไขช่วงท้ายนะครับเด่นบนเด่นล่างเราถูกครับแต่เทียบชนกันอาจารย์เขียนเลขผิดนิดนึงนะครับ เพราะฉะนั้นเด่นบนเราก็ยังคงเลขตัวเดิมครับเลขศูนย์เลขสี่เลขห้าส่วนเด่นล่างครับสถิติเจ็ด อ่าเจ็ดงวดเหมือนเดิมนะครับสถิติเจ็ดงวดเหมือนเดิมเด่นล่าง ต่อไปครับเดี๋ยวกระดาษวางไว้นิดนึง โอเคครับเด่นล่างเราใช้หลักหน่วยล่างนะครับไปบวกสาม สาม หนึ่งคงที่นะครับสาม สาม หนึ่งคงที่เก้าบวกสามเป็นสิบสองหน่วยของสิบสองก็เลขสอง สองบวกสามได้เลขห้า ห้าบวกหนึ่งได้เลขหกเลขสองเลขห้าเลขหกครับเช่นเดิมนะครับสำหรับเด่นล่างสถิติเจ็ดงวดนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเทียบชนกันแล้วอาจารย์ก็จะหาบทสรุปว่าอ้าวันนี้เลขเด่นฮานอยจะเอาอะไรดีมันขออนุญาตเป็นเลขสี่เลขห้าเลขสองเลขหกครับ สี่ ห้า สอง หกนะครับ แก้ไขครับ ตรงนี้เป็นเลขสอง เลขสี่เลขห้า เลขสองเลขหกแล้วตัวรองเป็นเลขศูนย์ครับตัดเก้าเลยครับ ย้ำอีกครั้งครับ เขียนใหม่ได้ไหมครับมาเขียนใหม่เลยดีกว่าเนาะ สี่ ห้า หก สอง สามตัวใส่เลขศูนย์ครับ เรียบร้อยครับ โอเคแก้ไขประมาณนี้นะครับ พบกันใหม่พรุ่งนี้วันนี้สวัสดีครับ